วันนี้นะคะครูมีเรื่องมาแจ้งค่ะสำหรับใครนะคะที่เคยซื้อหนังสือเล่มนี้ของครูไป ไม่ว่าจะเป็นรูปเล่มนะคะ หรือเป็นไฟล์หนังสือ e-book นะคะสำหรับใครที่เคยซื้อเล่มนี้ไปนะคะ ตอนนี้เล่มนี้ครูเนี่ยไม่ได้พิมพ์ออกมาขายแล้วไม่มีแล้วนะคะเล่มที่เป็นปกสีฟ้าเขียนว่ารวมคลิปแบบนี้นะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ครูได้นะคะทำนะคะเขาเรียกว่าอัปเดตเนื้อหาใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าปกใหม่นะคะ ออกมาเป็นรูปแบบที่เป็น e-book อย่างเดียว e-book นะคะนี่นะคะ ก็คือเปลี่ยนชื่อเลยนะคะ เป็นพูดเยอรมันง่ายๆเล่ม2นะคะ แล้วก็มีประโยคพูดนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ประโยคพูดทั่วไปในชีวิตประจำวันเพิ่มเข้าไป พร้อมคำอ่านคำแปลภาษาไทย แล้วก็ยังมีนะคะ ตัวอย่างการเขียนจดหมายระดับ RI ถึง BI นะคะ ตัวอย่างแนวการเขียนจดหมายนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า e-book เนี่ยมันคืออะไร e-book มันก็คือหนังสือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่เป็นไฟล์หนังสือที่อ่านได้นะคะ บนมือถือของเราเองนะคะ บนมือถือนะคะ หรือ แท็บเล็ต iPad นะคะ iPad แท็บเล็ต Samsung แท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะคะ อ่านบนอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ไม่ใช่หนังสือที่พิมพ์ออกมาเป็นเล่ม ใครที่เคยซื้อเล่มนี้ของครูไปนะคะ ตอนนี้ครูได้ทำเป็น e-book เล่มนี้ปรับปรุงใหม่แล้ว ครูให้เอามาเคลมค่ะ ฟรีๆเลยนะคะ เอามาเคลมเลยนะคะ คือครูจะแจกเล่มนี้ให้ฟรีๆเลยนะคะสำหรับคนที่เคยซื้อนะคะ หนังสือของครูเล่มนี้ไปนะคะส่งอีเมลมาหาครูได้เลยนะคะที่นะคะ อีเมลนะคะ easygermanwithonya ครูขึ้นให้นะคะ @gmail.com นะคะ แล้วก็อาจจะต้องถ่ายรูปนะคะ หรือมีหลักฐานนิดนึงอะว่าเคยซื้อนะคะ เล่มนี้ของครูไปไม่ว่าจะซื้อเป็นรูปเล่มหรือไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ หรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ Ookbee หรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ Map Market เนี่ยก็แจ้งครูมาส่งอีเมลมาหาครูนะคะ แล้วครูก็จะส่งเล่มนี้นะคะ ที่เป็นฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยให้เลยฟรีๆนะคะ ตอนนี้มีแค่เป็น e-book เท่านั้นนะคะ ไม่พิมพ์แล้วไม่พิมพ์แล้วนะคะแล้วก็เรื่องที่จะแจ้งต่อไปก็คือเล่มนี้นะคะ ที่พิมพ์เป็นรูปเล่มแบบนี้ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ ครูได้ทำการเปลี่ยนปกนะคะ เปลี่ยนปกแล้วก็ทำเป็นเฉพาะในรูปแบบที่เป็น e-book อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือเปลี่ยนปกออกมานะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะเล่มสีม่วงนี้นะคะ เล่มสีม่วงเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น e-book อย่างเดียวนะคะส่วนเล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะสำนวนเยอรมัน 3 ภาษานะคะ 3 ภาษาอังกฤษไทยเยอรมัน ก็ไม่พิมพ์แล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็นรูปแบบ e-book เหมือนกันนะคะ E-book นะคะเป็นรูปแบบไฟล์หนังสือนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะได้หนังสือต่างๆของครูเนี่ยก็สามารถซื้อและดาวน์โหลดนะคะเป็น e-book เนี่ยได้ที่ 1 เลยนะคะเว็บไซต์ของครูออนเอง germanwithonya.com หรือเว็บไซต์นะคะ partner ก็คือของ Ookbee นะคะ ookbee.com หรือ mapmarket.com นั่นเองนะคะเป็นหนังสือในรูปแบบ e-book นะคะทั้ง 3 เล่มเลยนะคะเอาละสรุปใครที่เคยซื้อเล่มนี้ไปมาเคลมนะคะเล่มใหม่กับครูเลยฟรีๆนะคะในรูปแบบ e-book นะคะมาเคลมเอาเล่มนี้ไปนะคะมาเคลมเอาอ่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะคะมาเคลมเอาเล่มนี้ไปนะคะเป็น e-book นะคะอีเมลมานะคะอ่ะหรือใครจะสอบถามก็ได้นะคะก็มี Line แอดให้แล้วนะคะต้องบอกว่าต้องมีอีเมลนะคะถ้าไม่มีอีเมลเนี่ยครูส่งไฟล์หนังสือให้ไม่ได้นะคะทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานนิดนึงว่าเคยซื้อนะจ๊ะทุกคน